รับเข้าหนึ่งลำนะครับ คันนี้เข้ามาทำโปรแกรม maintain นะครับ แต่ว่าต้องเป็น Maintain แล้วแต่ว่าต้องเป็น จริงๆก่อนหน้านี้คือเขาเคยทำ ceramic coating ไปนะครับ แต่ว่าต้องเก็บ detailing ให้พี่เขาด้วย เพราะว่าหลายจุดครับ หลายจุดนะจ๊ะ หลายจุดนะจ๊ะ ก็ครับ อันนี้ก็คือการเลอะทั่วไป แต่ตรงนี้จะไม่ทั่วไปนะ เพราะว่ามันมีความเยิ้ม ความเยิ้มของในส่วนของน้ำมันนะครับ เยิ้มเห็นไหม เห็นเยิ้มไหม โอเคจ้ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้จุดที่ต้องโฟกัสนะครับ ชิ้นดำที่เราลงไปด้วย trim ครั้งที่แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้ก็ยังดำอยู่เลย เออว่ะ เนี่ยพอรถวนกลับมาครับ กลับมาแล้วแบบนี้เราบอกเลยว่าเรา happy มากนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการล้างหนักครับ และเวลาตอนนี้เราจะล้างรถอยู่ประมาณสัก5 ทุ่มนะครับ เพราะว่าในเรื่องของพื้นที่ครับมันไม่ค่อยพอเพียงสำหรับการ process งานสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเนี่ยแหละคือเวลาที่ดีที่สุด การล้างรถตอนกลางคืนครับ จำเป็นมากๆก็คือเรื่องของความสว่าง ทีนี้ความสว่างครับเดี๋ยวเราอัดมันไม่ใช่เหตุผลเราเพราะว่าล้างรถผมไม่ล้างรถกลางแจ้งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวล้างออกมาก่อนครับ ดูก่อนว่ามีโฮโลแกรมเยอะไหมนะครับ ถ้ามีก็มีการปรับผิวครับ แล้วก็ว่ากันไปว่าจะต้องทำยังไงในโปรแกรม maintain ครับ เดี๋ยวดูกันไปครับว่าเราทำยังไงกับรถของคุณนะครับ คุณดูได้เลยนะครับ จุดนี้สิ แปรงอะไรเข้าก่อนนะครับโอ้โห ว่าไม่เยอะว่าไม่เยอะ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 รวมรวมนิดจุลนิดจุลหน่อยก็เยอะเลยครับผมจ้ะโอเค ไปหนักกันก่อน เดี๋ยวมาดูกัน ให้หมุน ครับ
หมายถึงภายในไง
จ้ะ ชิ้นดำเก็บเรียบร้อยนะครับ PCS เรียบร้อย <coughs> ขออภัยครับมาพามาดูเดี๋ยวก่อนที่เราจะประกอบ ครับชิ้นดำต้องดำเมี่ยมอย่างนี้นะครับจานเป็นเหล็กนะครับพอเวลาล้างแล้วครับมันจะต้องมีเรื่องของแบบ พอขี่จะหายเรื่องของสนิมนะครับมันต้องใช้นะครับจานที่เป็นเหล็กนะจานฮาร์เลย์ส่วนใหญ่ของเดิมๆก็จะเป็นเหล็กนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับ เราก็พยายามเอาให้มันเนียบเนียนที่สุดนะครับตรงนี้มันก็ต้องมี PCS เฉพาะทางอีกนะครับหัวในการใช้นะครับตรงนี้มันจะเลี่ยมมากไม่ได้เพราะว่าโรตารี่มันเข้าDA มันเข้าไม่ถึงมันจำเป็นที่จะต้องใช้โรตารี่ครับก็ประมาณนี้นะครับใต้นี้นะครับเรายกเบาะขึ้นมาก็จะเห็นประมาณนี้ก็จัดให้เลี่ยมครับถังนะครับเลี่ยมแน่นอนนะครับตัวของโม่งเราเรียกมันว่าโม่งแล้วกันเนาะโม่งนะครับ PCS แบบ อ่ะดูแล้วกันประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ แยกขัด การทำงานของเราก็จะประมาณนี้แยกขัดนะครับอันนี้รถของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับแล้วเราขัดใกล้ๆมันก็จำเป็นที่จะต้องแรปไว้ครับเพื่อไม่ให้เคมีเราไปโดนในส่วนของรถที่ทำเพราะว่าสถานที่ตอนนี้มันค่อนข้างจำกัดครับจอดฮาร์เลย์3คันก็แทบจะไม่มีที่เดินกันแล้วนะครับตอนนี้นะอยากขยับขยายมากนะครับ จ้ะ มาดูประมาณนี้ข้างนี้ ครับ สวยๆนะครับมันต้องเงาแบบนี้มันต้อง gloss แบบนี้นะครับนี่สีดำนะนี่ไม่ใช่โครมนะนี่สีดำนะดูดีๆนะอันนี้ชิ้นดำนะแต่มันต้องเงาขนาดนี้ต้องให้มันแบบนี้นี่เงาแบบสะท้อนเราได้เลยนะครับจ้ะ ดับอันนั้นจะเหลือปรับผิวชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ มีในส่วนของ maintain เราฟื้นฟูเรื่องของผิวเรียบร้อยนะครับแล้วเราจะบอกว่าเมื่อวานตอนที่เราล้างปี๊บล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับปี๊บต้องแยกล้าง ตัวของปี๊บยังมี hydrophobic อยู่เลยนั่นแปลว่าเซรามิกคือยังอยู่นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเราดูก่อนครับว่าจะมี recoat ไหมอาจจะมี recoat ในบางจุดจุดไหนที่แบบฉ่ำน้อยลงไป ใสน้อยลงไปฉ่ำน้อยลงไปตัวไหนที่แบบนั่นเดี๋ยวเราดูครับตามความเหมาะสมตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ Maintain ก็คือส่วนของ Maintain เก็บ Detailing ก็คือส่วนของเก็บ Detailing นะไม่เกี่ยวกันนะ Maintain ไม่มีค่าใช้จ่าย Maintain คือการที่เราปรับผิวให้นะครับการที่เราฟื้นฟูเรื่องของ สีนะครับมันไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ Detailing คือมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะพี่ต้อง สอบถามก่อนครับเราพูดคุยกันก่อนนะครับในทุกโปรแกรมนะครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าใช้จ่ายมีดูแลหลังการขายให้นะครับในทุกๆโปรแกรมเอางี้ดีกว่านะครับจ้ะงั้น เดี๋ยว ปรับอีกชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผม มาเสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Harley Davidson SG นะครับคันนี้เป็นของพี่กุ้งกลุ่มดาวทาวนะครับคันนี้เข้ามา maintain ครับแล้วก็ทำโปรแกรม Detailing ด้วยนะครับจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่พี่เขาอยากให้แก้ไขแต่ว่ามันเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้มันมีรอยหินดีดมาแล้วเนื้อหายนะครับพอเนื้อหายปุ๊บก็เลยมีการหยอดสีมาอันนี้คือพี่เขาทำตอนแรกครับมันจะขุ่นๆหมดแต่พอเวลาเราปรับผิวแล้วครับมันจะมีความใกล้เคียงกันนะครับมีความคล้ายคลึงแต่ขอบๆมันไม่เนียนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นงานแต้มสีก็คืองานแต้มสีครับมันจะประมาณนี้นะครับ รถกลับมาเลี่ยมแล้วจ้ะพี่พรุ่งนี้มารับได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะโทษ พรุ่งนี้มารับได้เลยนะครับหลัง 4 โมงเย็นนะครับเพราะว่าผมอยากให้เซรามิกเขาเซ็ตตัวดีก่อนคือรถคันนี้ครับเราล้างปุ๊บเราเห็นเลยว่ารถมี hydrophobic อยู่ในตัวครับนั่นหมายความว่ามันยังมีเซรามิกอยู่แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วครับไหนๆก็มาแล้วนะครับแล้วก็นะเราเข้าใจเจ้าของทุกท่านครับเรา recoat ให้เลยแค่นั้นนะครับจบๆนะครับ ชิ้นดำมันก็จะต้องดำแบบนี้แหละจ้ะ ครับผม ตอนลูกค้ามารับรถสำหรับทุกๆคันเลยครับลูกค้าบอกนะครับว่าจุดไหนไม่โอเครถ1คันครับเราใช้เวลาทำอยู่ประมาณ4วันนะครับจริงๆมันเหมือนการทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมันเป็น step และขั้นตอนเดียวกันนะครับมันอยู่ที่ว่าเราทำมากหรือน้อยลึกหรือไม่ลึกแล้วแต่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เราพยายามให้เอี่ยมแล้วเลี่ยมทุกจุดนะครับเราถึงกับขั้นนอนทำกันเลยนะสำหรับช่วงล่างเพราะว่าพี่เขาลุยมาแล้วก็จะมีในเรื่องของยางมะตอยนะครับยางมะตอยอ่ะที่ล้อคือเยอะมาก แต่ว่า <coughs> ตรงไหนที่มันเป็นสีดำอ่ะมันอาจจะมีบางจุดที่แบบมองไม่เห็นเข้าไม่ถึงผมเชื่อว่าจะยังมีแต่ผมก็เล่นทั้งคันไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าผมน่าจะเอาทั้งหมดนะครับที่ล้อจะเห็นได้เพราะว่ามันจะเป็นจุดๆๆครับแต่ตอนนี้เราเคลียร์เกลี้ยงเรียบร้อย เลี่ยมครับนะ ฝาตัวนี้คือถอดขัดนะครับตรงชุดนี้ก็เหมือนกันชุดนี้จะต้องมีรอยในทุกๆคันไม่รู้ทำไมตรงเนี้ยชุดเนี้ยจะต้องมีรอยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมีนะครับแต่ก็เห็นอย่างนี้ได้ทุกๆคันโอเคจ้ะ งั้นเจ้า SG คันนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ